เต็มทีมรวมดาราไปแล้ว
โอ้ยแม่งสุไลมานโชว์เวอร์มากอ่ะ
ไปเจอสวนเตะ
ก็วันก่อนไงที่นิคมไงเจอกันเองเหมือนกัน เตะเลี่ยงเลยอ่ะ
ที่ไหน
ที่นิคมเออ ไอไอติ๊กบอกอ่ะพี่สนสอยสอยสอยแม่งหมั่นไส้อ่ะ ก็เกินไป ตาจริงนะเนี่ย
ตรงนี้นะครับ นะครับร้านใดนะครับที่รับคูปองไปแล้วนะครับจากคณะกรรมการและบอลบอยนะครับที่ไปทานอาหารนะครับมารับคูปองตรงด้านนี้นะครับอีกสักครู่ครับจะได้ดูคู่สิบดาวครับใหญ่ฟัดใหญ่ครับศึกสายเลือดราชนาวีครับนัดกับน้ำในชุดเสื้อสีแดงทั้งชุดครับ
ฟังตั้งนานเอาคูปองไปทำอะไร แจกคูปองนักกีฬา ใช่ไหม หรือว่าหรือว่าแจกให้ร้านให้นักกีฬา
พบกับปาโมปาโมดลีโอฟาร์ม ก็ขอต้อนรับการเดินทางมาของท่านจารึกกัปนาถครับเสน้อยนะครับ
ให้ร้านเอาไปไหน อ๋อ
ต้องถือว่าผลงานคู่นี้เจอกันมาแล้วครับที่สนามนิคมนะครับ
เออ วะ
ปาโมลีโอฟาร์มครับในนามกับอำนาจครับเอาชนะนัดน้ำด้วยสกอร์ สามสอง ครับนี่คือศึกล้างตาของนัดกับน้ำครับ พร้อมแล้วเชิญครับเจ็ดผู้เล่นตัวจริงครับ นัดกับน้ำพันกับปาโมดลีโอฟาร์ม
ฮิวบาม
ย้ำครับไม่ใช่คู่ชิงชนะเลยครับเป็นนัดที่สองด้วยกันทั้งคู่ครับผู้ชนะคู่นี้ครับจะเดินทางเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับตามเกตหัวเล่หลังผ่านจอและ
อ๋อมันต้องอยู่นี่ก่อนสิบห้าวัน
เสียงตบมือดังนะครับต้อนรับศึกสายเลือดครับปาโมดฟาร์มพันกับนัดกับน้ำ
อ้าวพี่สนเหรอ
ขอเสียงแฟนบอลทุกท่านครับตบมือต้อนรับครับนัดกับน้ำและปาโมดลีโอฟาร์มครับนักกีฬาสัมผัสมือครับขอโชคดีครับทั้งสองทีมครับ ไปครับออกมาที่สุไลมานเอาครับตัดขึ้นมาครับเดินจังหวะช้าครับสลับหมายเลขเก้าปาโมลีโอฟาร์มครับมารุดดอกมะลิปาเปลี่ยนทางบอลเจ็ดสิบเจ็ดเจ้าสดน้ำลงผู้สำนึกแทงบอลทางขวาครับสอดขึ้นมาครับกับตันทีมครับกุศลเป็นผลกุศลทำอย่างไรโยนยาวๆอ่าไม่ผ่านแผงหลังครับนัดน้ำสุเลมานกระดกกลับมาอีกครั้งครับพยายามจะแหวกเจ้าดีเป็นอย่างไรเอาครับคู่นี้ศึกสายเลือดจริงๆครับดึงจังหวะขึ้นมาทางด้านกลับขวาครับปาโมลีโอฟาร์มครับหมายเลขสิบ ปิยชาติศรีมาเลืองฝากมาที่กุศลเพ่งผลโยนสดดำรงผู้สมนึกเอาครับมาเป็นมาลุดดอกมะลิปาปาตัดเข้าในโอ้ยเอาเลยครับเปิดเกมบูสู้กันเลยครับเดินไงช้าครับเสกสรรชาทองหลังโยนมาแล้วครับให้กับนัดน้ำไม่ผ่านกุศลเอาครับเดินจังหวะช้าๆขึ้นมาครับ ยังไม่ให้จังหวะแรกสุไลมานเปลี่ยนแกนออกด้านข้างเอาครับเป็นอย่างไรสดดำรง ยังไม่ใช่คู่ชิงครับ ปิยชาติศรีมะเลือง เซตบอลขึ้นสดดำรงวิ่งแบ็กซ้ายครับมารุดดอกมะลิป่ากลับมาที่สดดำรงอีกครั้งหนึ่งดำรงภูสำนึกเปลี่ยนทางบอลสั้นๆมาที่หมายเลขสิบ ปิยชาติ คอร์ดมาทางด้านกลับฟ้าเลยครับยังไม่ให้จังหวะแรกครับคุณไม่มาผมไม่ไปศึกสายเลือดราชนาวีด้วยกันทั้งคู่ครับ เปลี่ยนแกนออกด้านข้างครับ สี่พรปิชาจรุนัยดูครับพรปิชากระชากขึ้นมาครับให้นัดน้ำแล้วโยนยาวๆมาทางขวาจับด้วยขวาครับจับครับนัทวรแซ่ตันแหวกแหวกไม่ผ่านสดดำรงทางกันมาแล้วครับที่สนามนิคมสปอร์ตนะครับ ซึ่งจัดโดยสจเดชาบุญธรรมโยนขึ้นมาใหม่ครับวันนั้นปาโมดีโอฟาร์มครับในนามครับกัมปนาทครับ สลาวุธภูนอก ขึ้นเกมมาทางขวาครับกัปตันทีมกุศล ออกมาทางด้านกับขวาครับดึงให้ช้าครับไหลเข้ามาตรงกลางปิยชาติศรีมะเลืองพลิก จังหวะนี้เหลี่ยมครับ จังหวะที่ไปฟาวครับ เล่นฟรีคิกออกด้านข้างครับเติมขึ้นมาเจ็ดสิบเจ็ด สองตำรวจภูสำนึกไหลมาที่ปิยชาติเติมขึ้นมา ดูครับสอนขึ้นมามาลุดเท้าซ้ายครับปานโค้งหน้าครับไม่ผ่านการโค้งครับมาแล้วครับสุไลมานดึงจังหวะช้าครับยังเปิดไม่ได้ครับจังหวะแรกครับ เจอกับแบ็คขวาครับสุรศักดิ์คุ้มกันจากปาโมเดียวฟาร์มดูเมสซี่มันเจ็ดจากนัดน้ำพรพิชามาลองยิงพักบอลเป็นอย่างไรโคเปลี่ยนแกนอย่างกับพิตาครับเหมาครับสอนขึ้นมาบังดึงจังหวะช้าครับเมสซี่พรพิชาสอนครับเสกสรรเอาครับเสกสรรจอมลุยยิงด้วยขวาลูกนี้ไม่ตรง ผู้รักษาประตูครับธินกรดีสาย ธินกรเปลี่ยนมาทางซ้ายให้มารุดดูดด้วยซ้ายแม่นเหลือเกินครับน้องๆดูว่าเขาดูดบอลอย่างไรครับ มารุดดอกมะลิป่าฝาขึ้นจะสดดำรงดำรงภูสำนึกเด้งจังหวะขึ้นมาครับแหวกมาจังหวะจับบอลไม่ดีทางแล้วครับเอาครับพิสารสินให้ครับ จังหวะพิสารสินให้นี่ไม่ดีโดนโต้ขึ้นมาครับสุไลมานกระชากแล้ว เป็นลูกได้เปรียบได้ต่อครับดูแอคชั่นจากผู้สินแล้วยิงโอ้ย โอ้ยถ้าไปชิงกันนี่สนุกเลยครับ ใหญ่ฟัดใหญ่ศึกสายเลือดราชนาวีเอาครับเจ้าเมสซี่พรพิชาเจ้านายเจอกับมารุดดอกมะลิป่ามารุดไม่เข้าประคองบังครับเปลี่ยนทางมาที่แบ็คขวากับทันทีครับเสกสรรชาวทองหลางสกิดคืนสุไลมานสุไลมานโยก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 แหวกแหวกใช้ความเร็วอ่ะครับเดียวคืนครับ บอลยังเป็นของนัดน้ำครับเก็บบอลได้ก่อนครับเสกสรรมาที่จะเดียวชุนธนะนำคณิสรแล้วฟันด้วยขวามาไม่ผ่านส่วนดำรงครับจากบาโมเดียวฟาร์มครับดูเกมบุกขึ้นมาครับทางด้านกาฟ้าดึงจังหวะช้าขึ้นมาใหม่ครับ สุรศักดิ์คุ้มกัน ดึงจังหวะช้าครับ ขึ้นเกมมาทางขวาอีกครั้งครับ ยังไม่เปิดยังไม่จ่ายครับ เปลี่ยนทางไปขึ้นมาครับดูเจ้าสดครับใหญ่เหลือเกินครับนำลงภูสำนึกแทงต่อเข้ามาตรงกลาง มาพยายามจะพลิกบอลจังหวะนี้บอลล้นลึกไม่มีปัญหาครับ ออกมาคว้าแบบสบายๆสรยุทธ์ผู้นอก แต่ขึ้นมาที่สวยครับนัดน้ำแท็กซี่พรพิชาได้โซโล่เดียวครับโซโล่เดียวโล่แหวกโยกเข้าซ้ายเปลี่ยนให้สุไลมานตั้งลูกติดบล็อกโอ้โห เมื่อสักจังหวะนี้ติดบล็อกครับบอลยังเป็นของนัดน้ำครับ ทางบอลออกด้านข้างครับไปขึ้นมาครับแล้วยิงไกลๆยก ไปชนศีรษะ ตั้งโขกครับเอาครับนักบอล เมื่อได้โขกตรงนี้เป็นอย่างไรครับ จังหวะขึ้นไปขอของเจ้ากอบณัฐพรแซ่ตันครับหมายเลขสองจากนัดกับน้ำ
มาแล้วมาแล้ว
บอกแท้
นี่คือของขวัญของผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับปีใหม่ครับปีห้าแปดครับ
น้ำวิเศษ
หาชมที่ไหนไม่ได้แล้วครับแบบนี้ครับ เป็นศึกสายเลือดราชนาวีครับนัดกับน้ำเจอปาโมดลีโอฟาร์ม
แต่มันมีเด็กนะเล่นที่นักน้ำอ่ะเล่นดีมาก ไม่รู้นักเรียนจ่าหรือว่าเล่น
ดำลงภูสำนึก ดูครับจะสดดำลงยังไม่ไปครับยกออกด้านข้างมาที่มนุษย์ดูครับมนุษย์แม่จับบอลจังหวะนี้เป็นยังไงครับอย่างได้ครับสามเดียวก็เจอกับเสกสรรเสกสรรขึ้นบนได้เสกสรรจากด้านน้ำเสกสรรกระชากขึ้นมาครับทางด้านขวาดึงจังหวะช้าเสกสรรแทงยาวมาที่ครับณัฐพรแซ่ตันหันหน้าครับณัฐพร ยกแหวกเข้ามาไม่ผ่านครับโอ้โหเก่าเรื่องครับส่วนดำรงครับชิงจังหวะแล้วเปิดได้ครับเอาครับมีตัวสอดเข้ามาป๊อกกี้ว่าไงพิสารสินมาไม่ถึงบอลครับบอลอยู่ที่เจ้าไม้ครับแผงหลังของนัดน้ำฝากต่อเมสซี่พรปรีชาเจ้าตัวไหนดูครับเมสซี่ขึ้นมาทางขวาแล้วครับให้กับตาน้ำดึงจังหวะช้าเจอกับมนุษย์ทำยังไงเมสซี่ดึงจังหวะช้าครับล็อกเป็นทางสอดขึ้นมาครับดูครับจิมกลับมาที่เมสซี่กันเองเจ้าพรปรีชาซัดด้วยซ้าย สองครับแล้วมาบินขึ้นไปโคครับพิงกรออกมาคว้าสบายๆอุตสาหประตูปาโมดีโอฟาร์มฟางออกมาทางซ้ายให้เจ้าป๊อกพิสารสินซาอินพิสารสินทำยังไงปาดยาวๆเติมขึ้นครับปิยชาติลึกเกินไป สลาวุธเก็บแล้วนิ่งครับ โดเจ้าไม้ครับแผงหลังสุวิทยาให้มาตรงกลางครับ จาดิวชนธนะนามปฏิสรจิ้มจังหวะแรกให้เจ้าป๊อกไม่ผ่านเหมือนกันครับมาครับปาโมลีโอแทงบอลให้เจ้าป๊อกพิสารสินมาลึกเกินไปครับ น่าจะให้พิสารสินครับสุวิทยาโยนออกด้านข้างเลยครับเอาครับเกมบุกขึ้นมาของนัดน้ำสับเมสซี่กระชากขึ้นมาริมเส้นดึงจังหวะช้าแล้วเปิดโอ้โห แผงหลังตัวใหญ่ครับหมายเลขยี่สิบหก เปิดด้วยเท้าซ้ายเข้าไปในเขตโทษให้แปะเติมขึ้นมาครับสุลมาน เอาครับจังหวะสองเติมตัดขึ้นมาใหม่ครับดึงจังหวะช้า มีโอกาสขึ้นมาอีกครับทางด้านซ้ายยังไม่ไปครับ สุรศักดิ์คุ้มกันฝากต่อตรงกลางครับเอาครับสอนดำรงแทงทางซ้ายสวยครับมาจังหวะจับครับจับไม่อยู่ครับ ตรงนั้นครับเป็นหมายเลขสิบครับปาโมดีฟาร์มครับ สุรศักดิ์คุ้มกัน ผาฝาครับสุรศักดิ์คุ้มกันครับยิงป้าสกิดลูกนี้ครับเป็นอย่างไรครับโอ้ย เมื่อสกิด ดูครับเหลี่ยมท้าฟ้าปิยชาติศรีมาเลืองครับจากทีมงานปาโมดดีฟาร์ม ปิยชาติปั่นโค้งครับโอ้โห แม่ลูกอยู่ที่สุรศักดิ์ เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านกับฟ้าให้เจ้าสดดำลงดำลงฝากต่อป๊อกพิสารที่ยิงโอ้ย ซัดมาอีกครั้งครับ ปาโมดลีโอฟาร์ม โอ้ยช็อตเมื่อกี้ต้องชมสดดำลงครับเปิดให้เจ้าป๊อกกี้ยิงครับแล้ว สอดขึ้นมาแล้วยิงครับปิยชาติศรีมาเลืองหมายเลขสิบจากปาโมดลีโอฟาร์มครับบอลเบิร์ดข้ามพัดออกไป คณิตสอนเปลี่ยนแกนให้สุไลมานเปลี่ยนไม่ผ่านดอโต้ขึ้นมาครับจากปาโมดดูจะบล็อกพิสารสิงห์โอ้โหไม่ผ่านจะไปครับสุวิทยาครับสกิดทิ้งแล้วโยน ไม่มีปัญหาซองไม่แตกครับธินกรดีสายความยาวมาที่สวนตำรงให้มาตรงกลางครับเด้งจังหวะช้าครับมนุษย์ ออกมาทางซ้ายเลยครับปิยชาติศรีมะเลืองดูครับปิยชาติโยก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 จิ้มเอาครับเป็นยังไงได้สวนกลับแล้วครับนัดน้ำเสกสรรมาครับขึ้นมาทางขวาครับเด้งจังหวะช้าเปิดกลับมาที่ครับณัฐพรมาลูกนี้ทีมใดจะเป็นทีมที่สี่เข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายสุรศักดิ์คุ้มกันครับออกมาทางซ้ายให้แบ็กซ้ายอย่างมนุษย์มาลุดเปลี่ยนแกนออกไปทางขวาครับมาลูกนี้ติดจะไปครับสุวิทยาแผงหลังจากนัดน้ำเอาครับบอลอยู่ที่สุไลมานโยโยสุไลมานจี้จี้จี้ขึ้นมาสุไลมานโอ้โหโดนจิ้มเปลี่ยนทางจากสดลำลงภูตำลึกอย่างเร็วอย่างเร็วไปอย่างไรอย่างแหวกได้เดินตัวช้าครับสุไลมานขยโยขยเยขยขยเยขยุกยิบขึ้นจะมาที่แมสซี่แมสซี่เปลี่ยนทางซ้ายเอาครับเอาครับจะดึงขึ้นเข้ามาเข้าขวาซ้าย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดหายใจทางไหนวะเนี่ยหายใจทางไหนเสกสรรลุกขึ้นมาครับให้กับน้ำเสกสรรมาแล้วครับขึ้นมาทางขวาแล้วปาดยิงลูกนี้เบ้าเข้าซองประตูธินกรดีสาย
มึงเล่นรู้มือกันด้วยอะ
ดึงจังหวะขึ้นมาจะช้าครับเอาครับจะป๊อกพิสาสินซ่าอินยิงลูกนี้โอ้โหแถวสอง ขึ้นเกมมาทางขวาอีกครั้งครับบาโมลีฟาร์มครับขึ้นมาดีครับเปิดมาเปิดแล้วไม่ขึ้นครับยังมีตัวซ้อนมีตัวสอดขึ้นมาครับ กุศลเพชรผลมาลุดมาลุดออกมาทางซ้ายให้พิสารสินซ่าอิน มายังเปิดไม่ได้ครับกว่าเข้ามาตรงกลางครับป่าต้องบังครับสุรศักดิ์มาเหลี่ยมดีกว่าได้ฟาวเลขเก้าครับมาลุด ดอกมาลิป่าซ้ายยิงโอ้ย แม่คมจริงๆก็เข้ากรอบครับเท้าซ้ายมาลุดดอกมาลิป่าครับแต่ว่าไม่ผ่านมือสลุดภูนอกและดูการสวนขึ้นมาครับของนักน้ำแม่สวนไม่ขึ้นครับเอาครับจะเป็นบอลของปาโมดเดียวฟาร์มกุศลไม่ผลฝากบอลมาทางซ้ายให้สดดำรงดำรงโยกหนีครับป่าโยกหนีเจ้าดิวครับขึ้นไม่ได้ต้องดึงจังหวะให้ช้า เปลี่ยนทางออกด้านซ้ายมาที่หมายเลขห้าสิบหกครับจะป๊อกพิสารสินซ่าอินโดครับพิสารสินทีมคืนสดดำรงดำรงโยกโยกโยกแล้วเปิดป้าออกสามเหลี่ยมครับให้กับทั้งสองทีมครับ ทั้งคู่มีโอกาสพอๆกันครับแต่ว่าสุดท้ายครับจบลงด้วยการเล่นกันแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นครับเสมอครึ่งแรกครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนัดกับน้ำและปาโมดลีโอฟาร์มครับและคู่ต่อไปแต่งเนื้อแต่งตัวรับใบส่งรายชื่อเลยครับทรัพย์แสวงพันกับโค้งสวรรค์ทับกันคู่เดียวครับ
ไม่รู้ แต่ในนี้ใช่ไหม
หรือท่านนายกตุ๊กแกครับดูช็อตนี้ครับแล้วซัดไม่สู้โอ้ย เล่นเอาเกียร์อาต้องบินครับ อย่างเปิดไม่นะครับเซตบอลตั้งโซนกันมาที่แผงหลังครับ ยี่สิบสี่ครับดึงให้ช้านิดนึง จาดิวครับชนะนายพุทธิสอนออกมาทางขวาไหลต่อขึ้นมาครับมาที่เมสซี่พอพิชามาเจอกับสนามลงลึกกันไปไม่ได้ครับ มาจะยาวขึ้นมาอีกครับเสกสรรให้สวยครับเอาครับเปลี่ยนทางบอลมาทางด้านกับให้เมสซี่ดูเกมลุกขึ้นมาของสีแดงแรงนิดนัดน้ำแม็กซี่พอพิชาฝากบอลสั้นๆตามขึ้นมาครับยังไม่เปิดครับมาพลิกนิดนึงครับ
โอ้
มีการฟาวเกิดขึ้นอีกครั้งครับ จังหวะจะพลิกเข้าไปยิงครับหัวนัดสนันฐานะ
เอออันนี้ไอ้ดนด้วย
มาดูลูกที่หนึ่ง set play set piece จังหวะนี้ครับ และสอง จังหวะสองนี้ติดบล็อกครับจากลูกนิ่งฟรีคิก บอลยังเป็นของนักกำน้ำครับเก็บหนึ่งจังหวะเสกสรรชาวทองหลาง บอกครับเสกสรรโยนออกไปทางด้านขวาเลยครับ มาพลิกพยายามจะพลิกเหมือนกันครับยังพลิกไม่ได้ครับบอลยังเป็นของนักกำน้ำ ตั้งโซนกันมาที่แผงหลังครับเสกสรรเปลี่ยนออกด้านข้าง มาอยู่ที่หมายเลขเจ็ด
ใช่ไหมโจใช่ไหม
พรพิชาจารุนาย ดูครับพรพิชา
ลิขิต
ยังไม่เปิดยังไม่จ่ายครับ เซตบอลช้าๆ หัวนัทสนัน หัวนัทสนันแทงยาวๆครับป่าลูกนี้จะพลิกเข้าไปในเหมือนกันครับป่าโหลตัวแล้วเป็นยังไงโตขึ้นมาแล้วครับปาโมเลียวฟาร์มสิทธิพงษ์ละพรสิทธิพงษ์สกิดสั้นๆเลยครับมาอยู่ที่ ปิยชาติศรีมะเลืองปิยชาติกระชากขึ้นมาครับให้กับปาโมเลียวฟาร์มเปิดขึ้นไปมากไม่ผ่านครับเอาละครับเกมบุกขึ้นมาของนัดน้ำจะดิวจี้แล้วครับจะดิวแหวกแหวกผ่านสดครับแล้วซัดด้วยขวาเย้ โอ้โห แหวกผ่านกองหลังอย่างจะสดได้แต่ว่ายิงแล้วครับถากเสาสองออกไปครับ กับฟ้าครับนัดน้ำครับราชนาวีครับส่งเข้าประกวดโดยเสียธีรพงศ์ปาลักษณ์ประสิทธิ์เมืองไทยประกันภัยครับบาดออกด้านซ้ายมาที่จาดิวชุนธนะแปะครับเอาครับเจ้าก๊อฟณัฐพรแท้ตันซัดด้วยขวาลูกนี้ไม่มีปัญหาครับออกมาขวาไว้ได้ครับผู้สาประตูปาโมลีโอฟาร์มครับธินกรดีสายโยนยาวๆเอาครับมาครับจังหวะนี้แหวกขึ้นมาแล้ว มาลูกนี้เจอาออกมาบินบล็อกไว้ได้ครับ บอลอยู่ที่เมสซี่ครับไหลต่อจาดิวชุนธนะนามพนิสรครับทางบอลเอาไปทางขวาไหลขึ้นมาครับ ยังไม่เปิดครับรับสาดได้มาเปิดครับโอ้ย มาปิดมุมเสาแรกยอดเยี่ยมครับธินกรดีสายขว้างบอลเอาไปทางกับฝาครับครับปาโมลิฟาร์มาเปิดไม่ผ่านเหมือนกันครับด้านซ้ายครับให้เจ้าก๊อฟณัฐพรพักออกครับมีจังหวะบังคืนหรือเปล่าครับซ้ายครับซ้ายแต่ครับจะไป สุดวิทยายิงก็ ทางเตะไปเกมขึ้นมาอีกครั้งครับนัดกับน้ำ ผู้สาประตูมือสองครับ เจ อาร์ อาทิตย์ทับทิมใหม่โยนยาวๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเอาครับเป็นยังไงลิขิตมาลิขิตพยายามจะโขกเป็นทางครับวรรณสนันฐานะ ดูครับชิงจังหวะได้ครับวรรณสนันวรรณสนันเปิดทางบอลนิดนึงมาจังหวะสุดท้ายนี่ปาโมนี่เก็บได้ครับครับโยกตัดขึ้นมามีโอกาสแหวกขึ้นมาครับสิทธิพงศ์ ได้ยิงเลยครับ ครับสุทธิพงษ์เหล่าพรหมายเลขแปดสิบแปดจากปาโมดดิโอฟาร์ม มาพลิกได้ครับมีโอกาสครับแล้วยิงโอ้โหจังหวะยิงนี่ติดเลยครับเรามาดูเกมกันต่อครับพรพิชาจงยังไง ก็ขอต้อนรับการเดินทางมาของท่านสสนะครับธเนศ เฟืองรัตน์สสจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไปด้วยกันไปกับชุดนู้นแหละ ชุดที่หลุด
เจ้าของทีมงานศรีสะเกษ เอฟ ซี แล้วก็คุณพลดอนสามิพัฒน์นะครับ บิ๊กตอดครับทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี
ศรีสะเกษเอฟซีมันอยู่ดิวิชั่นสองเปล่า ดิวิชั่นสอง คนละทีมกับศรีสะเกษยูไนเต็ดเนี่ยเอ้ยศรีสะเกษทีมใหญ่ป่ะ
เรามาดูเกมกันต่อครับยังเสมอกันอยู่ครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเอาครับจิ้มสั้นๆขึ้นมาปิยชาติเอาครับศึกสายเลือดราชนาวีเลยครับยังไม่เปิดยังไม่จ่ายครับโยนขึ้นมาทางด้านซ้ายบอลยังเป็นของปาโมดีฟาร์มมาชิงจังหวะกันอยู่ครับยังบังได้ครับเซตบอลด้านซ้ายขึ้นมาที่แผงหลังครับ ยังไม่เปิดจังหวะแรก ค่อยๆเดินจังหวะช้าๆครับแล้วเปิดจังหวะครับเสกสรรชาวทองหลางครับบอลล้นลึกมาถึงปาโมดเดียวฟาร์มสดดำรงภูสมนึกดูครับเจ้าสดดำรงยังไม่ให้ครับเสกสรรเลือดราชนาวีนัดกับน้ำหันกับปาโมดเดียวฟาร์มเอาครับปิยชาติศรีมะเรืองจากปาโมดเดียวฟาร์มดึงจังหวะให้ช้าครับคืนบอลสั้นๆเลยครับ สิทธิพงษ์ลาพรสิทธิพงษ์แหวกขึ้นมาแม่ จังหวะแหวกไม่ผ่านโดนตัดขึ้นมาครับจากสุไลมานนัดน้ำออกบอลมาทางขวาให้แมสซี่พรพิชาจะลูกในพรพิชาไหลต่อสุไลมานเอาละครับสุไลมานทำอย่างไร ล้มไปเกี่ยวแล้วบอลโต้ขึ้นมาครับ หมายเลขเก้าหาจังหวะออกนัดน้ำเก้านัดน้ำหาจังหวะออกครับ ครับสำหรับท่านสสธเนศเครือรัตน์ประธานสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี พร้อมด้วยท่านธนิตสมพัฒน์ผู้จัดการทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี ให้จังหวะนี้ครับสายมาศรีสะเกษ หายเลยครับ จากการเปิดของสดดำรงภูสมนึก และตามมายิงโดยหมายเลขแปดสิบแปดครับสิทธิพงษ์ลาพรครับชิปแบบเหนือชั้น ว่ากันได้ออก หมายเลขเก้าครับหาจังหวะออกครับปาโมดลีโอฟาร์ม ฟาดแข้งหนึ่งธันวาคมครับที่สนามองค์การบริหารส่วนตำบลหนองละล่อครับร่วมกับท่านสจอดุลนิยมสมานครับและสโมสรระยองเอฟซีเดินหน้าขึ้นมาช้าๆครับเอาครับนัดกับน้ำไหลต่อเมสซี่พอพิชาตรงในได้โยกได้โยกตอนมาเท่าไหร่มีโอกาสครับเกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับรัฐบาลแทรกกันแล้วมาเกี่ยวแล้วยิงไม่ได้ก่อนครับเปิดยาวๆขึ้นมาโขกเลยครับจังหวะสุดท้ายเป็นอย่างไรครับดึงจังหวะขึ้นมาสิทธิป้า ไปเข้าด้านหลังเหลี่ยมเสียเปรียบด้วยครับ ได้ฟาวครับสำหรับทีมงานปาโมลีโอฟาร์ม สิทธิพงศ์เอาครับจะไม่ครับสุภชัยคำซับสุภชัยมาอดีตดูครับสุภชัยถากบางแล้วบางเป็นไงเล่นกันต่อไปครับนกหวีดไม่ดังครับ เปิดไม่ดี ชูธนากระชากขึ้นมาอีกครับ ไปดึงช็อตแรกฟาวครับเดียวไม่สนใจฝากออกด้านซ้ายเป็นอย่างไรครับผู้ตัดสินต้องเรียกรับไปหนึ่งเหลืองเลยครับ
เอาสองเหลือง
พิสารพรพิชาปาจังหวะนี้ติดโคก่อนเอาครับพิสารสินโดนบอลลงพื้นได้สวยครับแต่ตาเรียมเบียเสียเปรียบครับเสกสรรชาวทองหลางสองต่อสองหักข้อมาที่สุไลมานโยกออกมาทางซ้ายให้เมสซี่พรปิชาดูครับพรปิชาเปิดซ้ายสามสองลูกนี้ลึกๆของโอ้ย โอ้โห ได้โคกเน่งๆครับแต่ว่า หลุดเป้าครับเกมบุกขึ้นมาของนัดน้ำ สุไลมานโยนจังหวะโยนเข้าไปเป็นอย่างไรชิงจังหวะด้วยการโคกเอาครับเช็ดด้วยการโคกครับสุชัยคำทับจังหวะสองจาดิวโยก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 ได้ครับจาดิวชนชนะนามคนที่สอนแม่ปล่อยไม่ได้ครับแถวสองกันขึ้นมาเมสซี่พรพิชาหลอกขวาจี้จี้แล้วครับพรพิชาทีมมาที่จาดิวครับมานอนเจ็บอยู่หนึ่งต้องเททิ้งครับขอเสียงตบมือครับให้นัดน้ำเลยครับยอดเยี่ยม นี่คือสุดยอดกระบี่มือหนึ่ง
จอร์จ โห โหอยู่ตรงที่บานหลวงตรงสกอร์บอร์ดอ่ะ
และคู่ต่อไปก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับสอทรัพย์แสวงนะครับจากอำเภอแกลงพบกับนักเตะจากปลวกแดงครับโค้งสวรรค์
อืม
ไม่รู้ ไม่รู้
ทีมงานกู้ภัยครับสว่างพรครับพลเปครับ พลเปเรียนเชิญครับพลเปครับ ทีมงานกู้ภัยครับสว่างพรครับ
เว้ยเป็นเป็นลางเว้ยไม่ยอมลงเว้ย
อืมอืมอืม โอ้โหใครจะนั่งวะ
กลายเป็นเนี่ยที่มาโค้
วันนี้ก็ขอบคุณนะปาบดฟาร์มดูครับปิยชาติออกบอลทางซ้ายเด้งจังหวะขึ้นมาใหม่ครับพยายามจะลดตัวตัดขึ้นมาใหม่ครับ พงพีระประจงใสครับหมายเลขห้าสิบเปิดไม่ผ่านนัดน้ำครับดูครับ ยี่สิบสามนัดน้ำหาจังหวะออกครับเสกสรรให้ครับเอาครับพลิกนะครับจะดิวโยกขึ้นมาครับยี่สิบสามนัดน้ำหาจังหวะออกแมสซี่ลุยขึ้นมาแล้วโยกยาวๆนะครับโอ้ย ยี่สิบสามนัดน้ำหาจังหวะออกครับ สุไลมานซิกเอาสุไลมานซิกเอาดูเกมลุกขึ้นมาครับสามต่อสามป้าปาดไม่ผ่านครับยังติดจะปาครับจังหวะสองบางดีครับพอพิชาเอาครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวไหวขึ้นมาทางขวาครับให้กับนัดกับน้ำเดินจังหวะนิดนึงครับ ยังไม่ให้จังหวะแรก ค่อยๆเซตบอลออกด้านซ้ายเติมเกมลุกขึ้นมาเต็มเลยครับแผงหลังยังจะไปครับสุวิทยาดูครับสุวิทยาใส่หรือไม่ใส่ครับให้ครับมาจังหวะให้เสกสรรไม่ดีครับมาจังหวะจะให้จังหวะนี้ครับบอลเป็นของปาบดฟาร์มครับเดินจังหวะช้าครับสุภชัยคำทรัพย์ หมายเลขเจ็ดหาจังหวะออกครับปาโมดลีโอฟาร์มเจ็ดปาโมด ลีโอฟาร์มหาจังหวะออกครับ สุภชัยคำทรัพย์แล้วยิงโอ้โห เป้าหมายเจ้าปอกกี้เอาแล้วครับติดโคกรจังหวะสองใครถึงแล้วนะครับสดดำรงโยนออกด้านข้างครับ เจ้ากอฟครับณัฐพรเอาครับต่อยกันครับเสกสรรจอมลุยครับเสกสรรทำยังไงไหลขึ้นก๊อฟณัฐพรแท้ตันโยกขึ้นมาไม่ผ่ สดดำรงครับปาโมดฟาร์มตัดได้แล้วลุยขึ้นมาครับเปิดออกมาทางด้านกับฝาสอดขึ้นมาครับเอาละครับเป็นการบุกขึ้นมาของปาโมดฟาร์มดึงจังหวะช้าสุรศักดิ์คุ้มกันไหลออกด้านซ้ายเจ้าป๊อกดูครับจับหนึ่งจังหวะให้ครับสดดำรงยังยิงไม่ได้ครับเปลี่ยนสามเหลี่ยมครับสดดำรง โมครับมาเสียจังหวะแล้วยิงติดบล็อก ทำไม่ได้ครับ มาบอลจังหวะสองนี่ปาโมดเก็บได้แล้วจับมายังไม่ออกครับออกต้องออกเต็มใบครับดึงให้ช้าครับ สุรศักดิ์คุ้มกัน เดินหน้าขึ้นมาช้าๆครับสารยุทธเขียวแพรลุย ไม่ฟาวครับดูครับเสียบบอลบอลแล้วไปออกมาซ้ายเมสซี่ลุดครับเมสซี่จี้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 เอ้าเปิดเข้า ยิง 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 ไม่ได้ลงมาดูครับเดินต้นขึ้นมาจากบอลฟาร์มบอลคนนี้สิบดาวเลยครับของขวัญปีใหม่ห้าแปดจะดิวโอ้โห เดินต้นขึ้นมาทางขวาสามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่งครับสุรศักดิ์ทุกกันเดินหน้าจี้เข้าไปครับโซโล่เดียวโซโล่เดียวชี้ออกสามเหลี่ยมจับแล้วครับยังไงยิงโอ้โห เสียของดี ยังไม่ใช่คู่ชิงครับ
อ้าว
ชิงกันเข้ารอบสองเมสซี่ครับกระชากขึ้นไปครับเมสซี่ซาโล่เดียวเมสซี่ดึงจังหวะดึงสตอกในสวนครับโยกขึ้นมาเปลี่ยนทางเติมครับจ่าเดียวไม่ยิงครับมาจับยาวกันไปก็โอ้ดูครับจับบอลยาว ปิยชาติออกด้านข้างครับดูครับจับบ็อกกี้พิสารสินดึงจังหวะช้าครับออกมาที่ปิยชาติศรีมาเรืองปิยชาติดึงจังหวะแล้วซัดด้วยขวาพุ่ง เยี่ยม ซัดด้วยขวาเอาไว้ทำได้หรือเปล่าครับแดงเลยนิดลัดน้ำครับยังนำหนึ่งศูนย์ครับปาโมเรียวฟาร์มครับเปลี่ยนทางบอลสั้นๆดอกครับดึงจังหวะช้าครับปิยชาติศรีมาเรือง หมายเลขสิบจากปาโมเรียวฟาร์มหยอดออกด้านข้างเติมครับจับบอลซ้ายโอ้โห ซัดด้วยขวาครับสรายุทธเขียวแพร สามนาทีครับในการทดเวลาครึ่งหลังครับจะทำอย่างไรครับเครื่องจักรสีแดงครับนัดกับน้ำพรไปชาทั้งรุ่นในดึงจังหวะช้าครับเจอกับมาลุดเปลี่ยนแกนจังหวะนี้ครับออกไปทางด้านกาฟ้าเลยครับ ยังไม่เปิดครับ ดึงเกมให้ช้าครับจะไปว่ายังไงครับเติมขึ้นมาครับเสกสรรชาวทองหลางครับจะไปซัดได้ซ้ายหูยทัดบอลออกไปของนัดกับน้ำครับ ทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าต้องดูครับจากลูกคอนเนอร์มุมธงครับขึ้นไปหมดแล้วครับสำหรับเครื่องจักรแดงละลิศนัดกับน้ำครับโยนมาเสาแรกมาจังหวะนี้เคลียร์ออกมาก่อนบอลจังหวะสองเก็บอยู่ที่เอาครับตัวเล็กกว่าโดนโคเปลี่ยนทางก่อนครับปาโมลิวฟาร์มขึ้นมาซ้ายลุกแล้วครับลุกแล้วครับสู้ครับพุ่งกันโยกขึ้นมาแล้ว จังหวะยิงไม่มีมุมจะยิงครับ
รอเปล่า
บอลลึกทัดบอลออกไปด้วยครับเอาละครับเป็นการบุกขึ้นมาอีกครั้งครับ
กรรมการ
จะทำได้หรือเปล่าครับนัดกับน้ำออกบอลมาทางหน้ากาฟ้าเติมขึ้นมาครับ สวิทยาจะไปคืนกลับมาเสกสรรโยกโยกออกมาทางขวาครับตั้งป้อมครับ แล้วยิงโอ้โห
ต่ำกว่านี้หน่อยนะมึง
มาเป็นจ่าเดียวซัดลูก ทินกรก็ออกบอลไม่ดีด้วยเอาแล้วครับได้บุกอีกครั้งครับดูว่าจะเป็นการบุกครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับของนัดกับน้ำ ถ้าบอลคู่นี้จบลงครับขอเสียงแฟนบอลทุกท่านตบมือดังๆด้วยครับให้กับทั้งสองทีมเอาแล้วครับช็อตนี้ครับได้ลูกฟรีคิกต่อนักเตะระยองเอฟซีบวกซ็อกเกอร์สปอร์ตก็เฉือนชนะไปครับ เอาชนะเจพิมพ์จัดไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับ และลูกนี้ครับลูก set play set piece ของนัดกับน้ำ ยืนตรงนั้นมีเท้าซ้ายพรพิชาจารุไนครับในกรอบเป็นต้นขึ้นไปครับเสกสรรชาวทองหลางณัฐพรแซ่ตันครับดูครับพรพิชา เปลี่ยนจุดครับตามครับยิงยิงโอ้โห มาได้ครับและ หมดเวลาการแข่งขันครับสุดยอดกระบี่มือหนึ่งครับนักกีฬาทั้งสองทีมต่อแถวกลางสนามนะครับทั้งสองทีมครับเรียนเชิญครับนัดน้ำและปราโมทเรียวฟาร์มครับ ต่อแถวกลางสนามด้วยครับทั้งสองทีมครับ
ตายว่ามึงเพื่อยิง